ในเวลาผจญภัย เอาให้เราผจญภัยเข้าไปในถ้ำที่ลึกมากๆถ้ำนี้เหรอ ใช้ปุ่มเมาส์หรือว่าใช้ลูกศรในการหมุนดาบตัวเองอ๋อโอเคอ๋อมันต้องใช้ดาบเดินอย่างนี้เหรอ กระโดดไม่ได้ดูดิ โอเค
เขาใช้ดาบดันตัวเอง
สุดทางมีมังกรรออยู่ Oh my god getting over it bro อ๋อ
จริง
อ๋อ
เอ้ยใช้ได้อยู่
ใครบังอาจมาท้าทายข้าแทงให้ได้ดีที่สุด
ดาบมันจะถึงได้ยังไงวะ
แทงหัวใจของมัน
เอาอันนี้เรา ดาบเล็กเกินเราเล็กเกินอะดิเราเล็กเกินเราแทงไม่ถึงอะดิพี่
เศร้าจัด
<laughs>
เฮ้ย
นี่ไงดาบเราใหญ่ขึ้นแล้ว
เฮ้ย
เรายาวขึ้นหลังจากที่เราแทงเหรอ
ของเราใหญ่ เออ
รอบนี้เอาให้ลึกกว่าเดิม
โอ้
ถ้ำดูลึกกว่าเมื่อก่อนโอ้กด R เพื่อกลับมา checkpoint โอ้ยจะไปไงวะน่ะตรงนั้นอ่ะโอ้ยมันไม่ถึงว่ะเพื่อนดาบเลยนะมันฟันไปอ่ะ โอ้ยทำไมมันยากจังอะ เฮ้ยมันไม่ได้มันไม่ได้ง่ายนะเว้ยมัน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 ยากมากเลยนะเว้ย ยังไงวะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยว
possible เหรอ
Let him cook
โอ้ยโคตรยากเลยโอ้ my god โอ้
เธอท่าจัง
ทำไงได้พี่ของมันใหญ่มันยาวมันก็เทิร์นทางเป็นเรื่องปกติ
เออ
แม่งคือดาบมันมีน้ำหนักเว้ยเฮ้ย
อืม
เอ้า
เฮ้ย
<laughs>
What? โอเค
<laughs> มารอบนี้ดาบของฉันต้องยาวพอแน่
That's what he said.
แต่ปีนยากขึ้นนั่นแหละ
ๆมาเพื่อลองแทงอีกรอบอย่างนั้นเหรอแน่นอน รับดาบฉันไป
ฮึบ อือ
<laughs> มันจักกะจี้อ๋อ
That's what she said.
อ๋อ
ฉันทำให้ดาบในยาวขึ้นกว่าเดิม
โอ้ดาบยาวขึ้นแล้ว
ระวังเรื่องน้ำหนักของมันด้วยนะ มันเริ่มลึกเข้าไปเรื่อยๆลึกเข้าไปเรื่อยๆรอบนี้ถึงแล้วปะ
ว้าว
โอ้ง่ายกว่าเดิมเยอะ
เพราะดาบใหญ่ไม่น่าผ่านข้างล่างได้นะ เดี๋ยวนะคือจะบอกว่าดาบเรายาวได้ถึง แทงหัวใจมังกรเลยเหรอ
ใช่ดาบแล้ว ของเรายาวได้เรื่อยๆพี่
ของเรายาวได้เรื่อยๆเลยเหรอ่ะโอ้โห
ใช่ใช่ของเรายาวเรื่อยๆจนกว่าจะแทงมันถึงจะแทงถึงมัน
ยากมากเลยอ่ะแล้วมันมันเป็นเกมหัวร้อนอ่ะแย่ละ บางทียาวมันก็ไม่ได้ดีเสมอไปนะ
<laughs>
เธอท้า
จริงพี่
ปกติเห็นคนยาวๆก็เป็นเอามาเป็นที่เชิดหน้าชูตาให้ตัวเองได้นี่
ก็จริงบางคนก็มีความมั่นใจเพราะตัวเองยาว
อืม
ไม่ถึงดาบเหรอ
ใช่หมายถึงดาบไหมพี่
ส่วนสูงส่วนสูง
เอ้าเราไม่ได้หมายถึงดาบเหรอ
อ๋อ
เพชรจะเอาดาบเพชรไปสู้กับใคร
เอาพี่ลองคิดดูดาบยาวๆฟันได้ไกลกว่านะ
ก็จริง
เออพี่ลองดู
แทงลึกกว่าด้วย
<laughs> เออ
บาดแผลเจ็บกว่าเลือดออกเยอะกว่า
เออจริงจริง
เออเราสามารถแทงได้ก่อนที่ศัตรูจะแทงเราแต่แต่แค่มันไม่มีเวอร์ชันกระโดดผมโคตรดีเลย
ขึ้นไปแล้ว
ดาบมันหนัก
ก็เข้าใจว่าของ ของใหญ่มันใช้ใช้งานลำบากเลยนะแต่ใจเย็น
<laughs>
เนี่ยนะแบบเออแบบแบบให้มันตั้งสูงๆไว้ก่อนแล้วพอจะไปถึงค่อยแบบปล่อยมัน drop ลง
ดาบใช่ปะ
นี่ไงเขาบอก
ดาบดาบดาบ
ใช่ใช่ดาบดาบดาบ
ดาบดาบดาบ
เออ
totally ดาบ
แม่งเอ้ย
ดูเหมือนดาบมันจะหนักไม่ดาบมันหนักเมื่อกี้เลยได้ยกไม่ขึ้นหรือเปล่า
เนี่ย อ๋อ
ไม่มันเกมนี้มันโดดไม่ได้นะ
เออว่ะ
<laughs>
มันโดดไม่ได้ด้วยว่ะ
อ่าคำถามคือเรด้าจะอดทนพอที่จะไปถึงจุดที่ยาวที่สุดของเรด้าได้หรือเปล่า
โอ้ไม่
จริง คือเวลาคนเรามันจะยาวได้เนี่ยมันก็ต้องใช้ความพยายามถูกไหม
อืมมันต้องมี ใช่ไหมเออใช้ความยาวความอดทน ไม่งั้นเราก็แทงไม่ถึงจุดหมายสักที
ต้องถึงมันต้องถึง อ๋อ no ทำไมมันหนักอย่างนี้วะกูจะตัดทิ้งแล้วนะ
<laughs>
เฮ้ย
ดาบแหละ
อืมดาบแล้ว
definitely ดาบ
No
มันดูไกลมากเลยนะ
อืมมัน
เรด้าน่าจะต้องแบบวิ่งออกเอจอะ เรด้าเรด้าลองเอจตัวเองก่อน
อืม
เอเอชบอยอยู่แล้ว
<laughs> อ๋อ
เอ้ยเออว่าโอ้
นี่ไง
เฮ้ยได้ผล
กูก็โง่ตั้งนาน
สุดยอด มาแล้วมาแล้ว
โอ้โห
มาแล้ว
The moment of truth
ดูซิว่าเจ้ามีอะไรบ้าง อ่าผมมีดาบยาวเล่มนึง
เรดาร์มีของ
<laughs> ค่อยๆยัดนะ
หุย
เออ
กระดิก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 
รู้สึกอะไรบางอย่างเอ้า
โอ้โหโคตร
โอ้ย
โอ้โห
ยาว
ใกล้ถึงจุดสูงสุดแล้ว เจ้าจะเริ่มสังเกตน้ำหนักของมัน ยิ่งยาวอาจจะทำให้มันมีปัญหาอ๋อครับพี่
จริง
ดูเหมือนเรด้าจะมีปัญหาตั้งแต่เมื่อกี้แล้วนะ
เออ
มันยิ่งลึกแล้วนะ อย่ายอมแพ้
ไปเลย
ปัญหาแรก
โอ้โหถามจริง
แค่เริ่มก็มีปัญหาแล้วเมื่อกี้
ไม่เหมือนอัศวินละเหมือนเป็นแบบนักกีฬาโอลิมปิกอะ
<laughs> จริงจริง
เอาพี่ไม่รู้ว่าเกาะอัศวินเขาเคลื่อนเคลื่อนที่กันแบบนี้เท่านั้นแหละ
ประเทศไหนน่ะ
อัศวินประเทศไหนวะเนี่ยแต่ดูจากความยาวดาบแล้วไม่น่าใช่แถบเอเชีย
อ่า
แถวเอเชียเขาใช้อะไร
อัศวินคองโกนะ
แถบเอเชียน่าจะเป็นมีดสั้น
ไม่ก็บอก
โอ้โอ้โอ้
โอ้โอ้โอ้
ไม่กูไม่ได้เล่น circus อยู่โว้ย
อะไรโพโกซิก
กูลงไม่ได้ เฮ้ย มัน
เอ
อ๋อ
ออะไรวะเนี่ย
มันยากเกิน อะไรวะเนี่ย
โบรจักลิง
อึ๊บอึ๊บ ฮึบโอ้โห
โอ้โห ยาวใช่ไหม
ตามว่าไม่น่าควรจะหนักขนาดนี้
โอ้
มัน
<laughs>
เริ่มรู้สึกอุ่นๆนิดๆว่ะ
อ๋อช่วงนี้อากาศประเทศไทยมันร้อนใช่ไหมล่ะ
หมายถึงอุ่นที่หัว
ดาบอุ่นเหรอ
อืม
ไกลละไกลละ
<laughs>
โอ้โห
โอเค
เนี่ยเรด้าลองสวิงไปเลยจะทันก็ได้นะ
โอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้
สุดยอดโอ้มีด้าน
ติด
ไม่อยาก
ใหม่ด้วย
เลย
เชื่อเพชรฉลาด
<laughs>
โอ้โห
เฮ้ย
กระดึบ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 
เลิก
มันดูเป็นไปไม่ได้เหรอวะมัน
<chuckles>
เฮ้ย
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 เออ
เฮ้ย
เฮ้ย
เอาเรื่อง
ระดับนี้แหละ
โบรคุก
คนจริงคนจริงมันตอนนี้แหละ
เอ้ยเฮ้ยเซียนเฮ้ยเซียน
เอ้ย
เรียนจริง
เขาเริ่ม master วิธีการใช้ของยาวๆแล้ว
เลยครับ
โอ้
<laughs> ไม่ค่อยชินเพิ่งเข้า puberty ไม่ก็ตอนเด็กๆแกว่งดาบไม่ไหวมันหนัก
อ่
อ๋
อ๋
า
อ๋
อ
อ
อ
โอ้ช่างเป็นดาบที่ยาวจริงๆแน่นอนผมภูมิใจในดาบของผมอยู่แล้ว <laughs>
ไอ้เดี๋ยวนะ
มั่นใจนะว่านี่แบบ Family Friendly
เล็งไม่โดนลำบาก
หารูไม่เจอเหรอเลยนะ
เออ
เข้าไปแล้วเข้าไปแล้วยิบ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 
bro wrong hole
ยิบ <laughs> อุ้ยลึกจังเลยโอ้
แต่ลึกไม่พอนะ
โอ้
โอ้ my god
โอ้ยาวสุด
อู้ คุณมีดาบที่ยาวที่สุดในเมือง <laughs> มันคือดาบที่แทงได้ลึกที่สุด
ไม่ได้ใช้นะ
Deepest Sword <gasps>
<laughs>
Oh my god It's the game
ไปทำ
ตอน name drop
มันหนักมากเลยวะ
โอ้เชื่อเชื่อดูจากสเอ่อความไวในการสวิงแล้ว
เราต้องทำให้มันตั้งไว้ก่อนถูกง่าย
ได้ได้ นี่คือใส่ที่บางคนพับขึ้นหรือเปล่า
อ๋อ หมายถึงดาบ ทำไงได้พี่บางคนเขาแนบเอวไว้แล้วมันถือลำบากเกะกะ
อย่างนี้นี่เอง
ฮะ
พี่ก็ได้ข่าวว่าบางบางคนก็
ดาบอะนะ
ถ้าดาบไง
ชอบเอาไปพาดไหล่
เออ
มึงพูดเหมือนแบบเขามัดรอบเอวไว้แบบเป็นหางลิงไซย่าอย่างเงี้ย
ไม่ผมบอกว่าวางทัดไว้รอบเอวทัดไว้รอบเอว
เออ
อ๋อ
แต่บางคนไม่มีแบบซองดาบก็
อืม
เอาไว้บนเอวไม่น่าได้ก็ไว้บนบ่าก็ได้
อืม
เออพาดถึงบ่าไปเลย
ดาบพี่ดูยังไงเออ
เลยน่าจะชี้ป่ะ
He's trying to cheat.
เฮ้ย
ได้เลยนะ
เฮ้ยได้แล้วนะเฮ้ย
เฮ้ย นี่ว่าเร
สัก
<laughs>
น่าเกตเคทีฟ
ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมเราสามารถบอกได้ว่า เมื่อเราเอ่อเจอประสบการณ์ใหม่ๆในชีวิตจะทำให้เรา unlock opportunity ใหม่ๆนั่นเอง
จริงนี่เอามาใช้ตรงนี้
เฮ้ยนี่มันโอกาสใหม่
อึ๊บ อึ๊บ อึ๊บ
โอ้
อึ๊บ
bro forcing it in.
อึ๊บ
ๆเฮ้ยแต่มันเป็นไปได้มันเป็นไปได้ถ้าพยายามมากพอนี
เอ่อ มาดิโอ้โห
เป็นไงเป็นไง โอ้โหอะไรวะเนี่ย
โอ้
โอ้โหมันมันโอ้โหมันดูนรกยังวะ
โห
หรือจะเอาตัวเองเข้าไปในรูเหรอ
คือคือมันติดอ่ะอ๋อ
ลองใหม่ลองใหม่
เอ้ยอ๋อ เฮ้ยมันหนักอ่ะ
ยังไง
มัน
Just the tip in already.
โอ้ no
No ลงมาก่อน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 เป็นไปได้เป็นไปได้
no
possible possible
โอ้ my god ชาตินี้กูจะได้แทงไหมเนี่ย
เฮ้ยได้อยู่แล้วยาวขนาดนี้
Same same bro.
ไง
<laughs> มันไม่ได้อ่อนให้สักนิดเลยเว้ย
ดู
กูอ่อนเองตอนเนี้ย
<laughs> ก็ต้อง timing ให้
เฮ้ยเฮ้ยแต่เป็นไปได้
เฮ้ย
สูงสุดไปพอดี
เฮ้ยเป็นไปได้
เหยียบได้แล้วดิเมื่อกี้เหยียบได้แล้วเหยียบได้แล้ว
เฮ้ย no
อะไรนะ
ไม่
จะเอาเข้าลึกกว่านี้ Yes yes
สุดยอด let's go
โอ้ let me in already
โอเค
สวย
ระวังนะตกนะ
เฮ้ยอ้าว
reach for it when you try your best
I run bro but too late
don't พี่ว่านี่
ในเรดาร์มันยาวสุดแล้วมันต้องมันต้องโดนหัวใจแล้ว
เออมันยาวสุดแล้ว จริง
มันอีกแค่นิดเดียวเว้ยอดอดทนอีกนิดเดียว
อีกนิดเดียวเท่านั้น
เนี่ยเรดาร์ยี่สิบนาทีของเรดาร์จะไม่สุดเปล่า
โอ้
จริง
เออ
ยี่สิบนาทีแล้วเหรอ
ใช่ยี่สิบนาทีแล้ว
เออ
ยี่สิบนาทีแล้วเรดาร์
แม่งเอ้ย
bro mastering his shaft
เฮ้ย
เฮ้ย
oh my
โอ้ let's
possible checkpoint
มันมัน
go
แล้ว
อ้า
เฮ้ย possible
โอ้โหทำไมมันอันนี้มันนานจังอะ
โอเคแล้วก็ต้องลงกระดาษมันยาวกระดาษมันยาว
ดาบมันยาวไงเรดาร์มันต้องใช้เวลาในการฝึกแทง
โอ้ขอบคุณครับ
อืม
ทะเลน่าฝึกฝนมาเพื่อขนาดนี้เพื่อมาเล่นด่านง่ายๆทำไปทำไมใช่ไหม
เออ เออใช่ไหม
จริง
ถูกต้อง
ดาบยาวดาบยาวแล้วมีอะไรมาเป็นข้อแลกเปลี่ยนอยู่แล้วเราไม่สามารถยาวได้ที่มีอะไรเป็นข้อแลกเปลี่ยน
เดี๋ยวน่าจะต้องดีดตัวเองไปหรือเปล่า
จริง
เฮ้ย
อ้า
ยังไม่จบอีกเหรอ
อุ้ย
เฮ้ยเออ
We go in
struggling
แม่ง ช่องแคบอะไรมันจะเยอะขนาดนี้ไม่ชอบไม่ชอบแบบรูที่มันแคบๆเลยอะ
ยอด
ได้แทงแล้วโว้ย
พอแล้ว
ได้แทง
go
จำ
แล้ว
go
กูจะจำประโยคนี้ไว้
เอาเลยนะ
ฮะรอก่อนเป็นไงตกใจดาบของผมละสิ
เอา
อึ๊บ แม่งแป๊บนึง
เรดาร์
<laughs>
ลองโฮ bro
โอ้โหว้าว้
โอ
อ่า เฮ้ย โอ้โหย You came for me
หน้ามังกรดูแปลกๆนะ
อืม
เอามังกรดูแทนมังกรตายพี่มันก็เลยตาเหลือก
อ
ทำ
ืม
โอ
ไมมันมีแถบ้ชมพูบนแก้มมันด้วย
โอ้
พอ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 
ชัวร์
พอจริงอย่าไปเล่นอีกรอบเลยดาบอันเล็กๆไม่อยากมีละ